หวัดดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นจังไดแน่ สบายกันดีบ่ ฮู้บ่ ว่าทีม KJ Academy เฮามีวีหลายผู้หลายคนอยู่เด้อบ่แม่นมีแค่วีอีสาน คือจังโตคอยนี่นำแต่ก็ยังมีวีทางภาคใต้ ในพี่เบ้าร้องแรงใต้สิ
ฮัลโหล หวัดดีพี่บ้าวผมชื่อ Nhomthai เป็นวีที่ฮักเยลลี่เหลือเกินกับผมอะตึงเรื่องเล่นเกมอย่าง Valorant หรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะพี่บ้าวแน่จริงก็มาเจอกับผมในช่องของกระผมได้มาดูกับผมเล่นเกมได้เลยนะก่อนที่จะจากลากันไปก็ไปเจอกับไอไอจูยะนะไอจูยะ
อะไรเลเป็นจังไดพ้องครับป้ากะหมูเฮาแล้วรู้สึกม่วนก็ผมชื่อว่าชูยะนะครับเป็นเอลจากภาคเหนือจะได้ก็ฝากกดติดตามไว้ตัวนะผมนำมาการห้องเพลงขนาดเลยอะบอกไว้ก่อน แล้ววันนี้ผมก็มีเพลงมาฝากพี่ๆน้องๆที่กำลังดูตอนนี้ตัวนะครับจะได้ก็ ไปปะกับเพลงยาพิษกันเลยครับ ขอเสียงบริสลามหน่อยครับผม เอ้ย เอ้ย โอ้นี่น้องไม่ต้องบันชังไม่น่าขอสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะบัดนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะพี่เบ้า
มาก่อนใคร เออเออเออ ไม่ไม่ใช่เหรอ
อะไรและมีผายปอจะฮู้จักหนูก็ค่ะ ถ้ายังบ่ฮู้เดี๋ยวหนูเนี่ยจะมาแนะนำตัวก่อนให้ฟัง หนูมีชื่อว่าอาราเรีย Ceasier หนูเป็นเสือดาวหิมะจากบ้านป่าเมืองเหนือ หนูนี่นะมักการฮ้องเพลงขนาด เลยจะมาขายเสียงให้พี่ๆน้องๆได้ฟังเสียงของหนูกันเจ้า
Fight so dirty, but you look so sweet. Talk so pretty, but your heart got teeth. Late night devil, put your hands on me. And never, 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 ever let go.
สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อ Momoko นะคะ หนูเป็นมากำลังที่ชอบทั้งร้องเพลงแล้วก็วาดรูปมากเลยค่ะทุกคน เอ๊ะ อะไรนะ อยากให้หนูร้องเพลงให้ฟังงั้นเหรอ ได้ค่ะ งั้นสักห้องหนึ่งคงไม่เป็นไร งั้นก็ไปฟังกันเลย ไม่รู้สนุกไปไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไมไม่ได้ก็ไม่เอา
และหมู่เฮา KaiJiao Academy ยังมีความสนุกอีกมากมายเราพ่อแม่พี่น้องอยู่เด้อและอย่าลืม ไปติดตามหมู่เฮากันด้วยเด้อ
ไปติดตามหมู่เฮาด้วยเนอะ
วู้
ช่วยด้วยคิงคองบุกป่าเว้ย
เค J Academy.